ครับ สวัสดีครับ ในหน่วยนี้นะครับจะเป็น หน่วยที่หนึ่งนะครับ เป็นการสร้างตัวการ์ตูนนั่นเองนะครับ เราถ้าเราพูดถึงนะครับการ์ตูนเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือการ์ตูนตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ เบื้องหลังของการที่การ์ตูนเคลื่อนไหวได้นั้นนะครับ ก็เกิดจากภาพหลายๆภาพนะครับมาเรียงต่อๆกันนะครับทำให้การ์ตูนนั้นดูเหมือนกับมีการเคลื่อนไหว เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างการ์ตูน นะครับให้มันเคลื่อนไหวได้ นะครับ โดยที่ไฟล์ ทรัพยากรที่เรามีให้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของโปรแกรมซาวแล้วก็ภาพต้นฉบับนะครับ เราก็จะวาดรูปการ์ตูนตามนี้นะครับ ภาพต้นฉบับของเรานี่นะครับ ที่เป็นรูปรูปคนเนี่ยนะครับ รูปเด็กการ์ตูนตัวนี้นะครับ เราก็เลยกลับมาที่โปรแกรม Flash ของเรานะครับ เริ่มต้นนะครับให้ไปที่ ไฟล์นะครับ import แล้วก็ import to library นะครับ import to library ก็จะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าไฟล์นี่แหละ นะครับ ในทรัพยากรก็ไฟล์ต้นฉบับนี่แหละ นะครับ เลือกตัวนี้มานะครับ สังเกตนะครับที่ทางด้าน ขวามือของของจอเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า มีไฟล์ภาพนะครับ เข้ามาอยู่ใน library ของเราแล้ว นะครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนนะครับไปที่ insert นะครับ แล้วก็ new symbol นะครับ เพื่อสร้าง symbol ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเป็นชนิดของ movie clip แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ นะครับว่า ตัวที่หนึ่ง นะครับ แล้วกด enter นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกนะครับที่ symbol ตัวนี้นะครับ อยู่ใน library เนี่ยลากเข้ามา ลากเข้ามาให้อยู่กลางจอของเราเนี่ยนะครับ ปรับ นะครับ ลากเข้ามา แล้วก็จะเห็นนะครับ ตัวการ์ตูนของเราตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่การทำงานตรงกลางนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการวาด นะครับ วาด วาดการ์ตูนเนี่ยครับ เหมือน Copy แหละครับ แต่ถ้าภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่าการ draft นะครับ draft ตัวการ์ตูนตัวเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนการ draft เราต้องแทรก layer ขึ้นมาก่อน ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างไป เราใช้เส้นนี้นะครับ ไปที่ line line tool ตัวนี้เนี่ยครับ เลือกนะครับ เป็นสีอะไรก็ได้ที่อาจจะแตกต่างอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็นสีแดง นะครับ ขนาดของเส้นก็ปรับได้ตามความต้องการของเรานะครับ เอาเอาสักสามแล้วกันนะครับ จากนั้นก็มา ต้องมาเลือกเลือกที่ layer นี้ตั้งว่าตั้งชื่อ layer ก่อนนะครับว่า ตัว เราจะ วาดรูปตัวมันก่อน